สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว ไคจูแบบพิเศษกันนะครับเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับคือมอนชา รูปร่างลักษณะของเขาเนี่ย คล้ายๆกับตั๊กแตนผึ้งแล้วก็ผีเสื้อนะครับ รวมกัน รวมรวมกับปีกใหญ่ ส่วนมันสามารถ มันมีพลังความสามารถเยอะ ทั้งปล่อยพลังจากปีก แล้วหนวดก็มีพลังด้วยนะครับ ซึ่งตัวของมันเนี่ย จะเป็นหนอนก่อนนะครับพอ พอลอกคราบเสร็จก็จะกลายเป็นผีเสื้อเลยนะครับ ตอนตัวต่อไปก็คือ โรแดนนะครับ รูปร่างลักษณะของมันเนี่ย มันจะมี ไฟอยู่ที่ตัวเต็มเลยครับแต่ความจริงเนี่ยมันเรียกว่าไฟโรแดนนะครับ แล้วมันพ่นไฟสีไม่เหมือนโรแดนนะครับ ปกติเนี่ยปีกมันจะใหญ่กว่าโรแดนอีก ซึ่งมันก็ต้องเรียกว่า เอ่อ King of the Monster อีกหนึ่งราชา ที่อยู่ใน Godzilla King of the Monster นะครับ ไปตัวต่อไปนะครับ ก็คือชื่อว่า ชินก็อดซิลล่านะครับ คือ คือว่าชินก็อดซิลล่าเนี่ย เขาจะเป็นแบบ ตัวฉบับรุ่นใหม่เลยนะครับ ปกติเนี่ยเขาจะมีพลังแบบวิเศษมากเลยนะครับ พลังปากเนี่ยจะเริ่มเป็นสีดำก่อนนะ ก็เป็นสีส้มแล้วกลายเป็นสีม่วงเลยนะครับ ตัวต่อไป แล้วก็จะกลายเป็นไอ้นี่แทน Burning Godzilla ลาวาแห่ง ลาวาแห่งราชา ซึ่งมันเป็นซึ่งมันอยู่ใน Godzilla เวอร์ซัส Destoroyah นะครับ ปกติเนี่ยไฟมันจะเป็นแบบลาวานะครับ ส่วนตามันเนี่ยปกติมันจะเป็นสีส้มแต่เขาทำมาให้เป็นสีขาว ไม่พี่พูดอย่างนี้ เออ ตัว ตัวนี้นะครับก็จะ ก็จะเรียกได้เลยว่า ก็ ตัวนี้แหละเป็นก็อตจิ ปกติเนี่ยก็จะเป็นก็อดซิลล่านะครับ ส่วนก็อดซิลล่าเนี่ย พลังของก็อดซิลล่านะ ครับ จาก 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 เอ่อ หางมาถึงตัวของเขานะครับ พอถึงลำตัวของเขาเสร็จเขาก็จะพ่นไฟ ได้รุนแรงมากเลยนะครับ ส่วนตาเนี่ยก็จะเป็น สีทองเหลืองนะครับ แล้วปกติเนี่ย เท้าของมันเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆกับช้าง ตรงนี้คล้ายๆกับจระเข้ที่แผนหลังของมันนะครับ ส่วน ปากของมันเนี่ยคล้ายกับปลาฉลาม และตัวของมันเนี่ยคล้ายกับจระเข้เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปเอิร์ธก็อดซิลล่านะครับ ปกติเอิร์ธก็อดซิลล่าเนี่ย เขาจะเป็นแบบ ใหญ่กว่าก็อดซิลล่าทุกตัวทั่วไป และ monster ตัวอื่น แต่ความจริงเนี่ยมันใหญ่ที่สุดเลยนะครับ พลังที่มันมีอยู่เนี่ย มันมีเยอะมากเลยนะครับ ขนาดขนาดพ่นไฟยังแบบ พ่นได้แรงกว่านี้อีกนะครับ ปกติเนี่ยความสามารถของมันเนี่ยจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ ต่อตัวต่อไปสเปรย์ก็อดซิลล่านะครับ ซึ่งสเปรย์ก็อดซิลล่าเนี่ยเป็นรากคนของก็อดซิลล่านะครับ ปกติเนี่ยเขาจะมาจากต่างดาว แล้วเนี่ยเขาชอบจับลูกก็อดซิลล่าไป ส่วนก็อดซิลล่าเนี่ยไม่ยอมนะครับ ปกติเนี่ยมันมีแบบ มันอยู่ในเอ่อโมเกล่าด้วยนะครับ ในเรื่องโมเกล่า versus สเปรย์ก็อดซิลล่านะครับ ตัวต่อไปนะครับ ความจริงเนี่ย เราจะได้เห็นตัวนี้กันนะครับคิริวนะครับ เพราะคิริวเนี่ย คิริวจะมีความสามารถพิเศษก็คือ มันสามารถพ่นไฟจาก นิ้วออกมาได้ รวมถึงปากก็พ่นไฟได้ด้วยครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็อดซิลล่าปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ได้ สามเรื่องเลยนะครับ ก็คือ Godzilla เอส โอ เอส Net Godzilla Against Mecha Godzilla และ Godzilla ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับ ซึ่งตัวนี้แหละ เขาจะเป็นแบบ นามของเขาเนี่ยจะคล้ายกับ ลูกเบ้แบบคล้ายๆกับ เอ่อต้นไม้นะครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายกันนะครับ ปกติเนี่ย ก็อดซิลล่ามัน เท่มากเลยนะครับ ตอนพ่นไฟเนี่ยเอ่อความจริงพ่นไฟแบบเท่กว่านี้นะครับ และตัวสุดท้ายที่เราจะเห็น ก็คือ เดี๋ยวเหลืออีกสองตัวนะครับ คือกิโดล่านะครับ ความจริงกิโดล่าเนี่ย เขาจะเป็นอ่า ราชา monster เลยนะครับ แต่ความจริงก็อดซิลล่าจะเป็นราชามากกว่า ปกติเนี่ย มันจะมีท่าไม้ตายของมัน ก็คือแบบ พอหัวมันแบบขาดใช่ไหม หัวของกิโดล่าก็จะงอกใหม่ได้ด้วยนะครับ ส่วนปกติเนี่ย กิโดล่าจะมีสามหัวนะครับ ซึ่งที่มันสามารถจะฆ่าไคจูทุกตัวได้ ปกติเนี่ยความจริงเนี่ยมันแพ้ทุกตัว ความจริงมันก็แพ้ตัวที่มันแบบมาตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายความจริงไม่ใช่ก็อดซิลล่านะครับ เปลี่ยนเรื่องไปแล้ว ว่าจากอุลตร้าแมนนะครับ อุลตร้าแมนตัวเนี้ยครับ เป็นจะ เป็นธาตุน้ำนะครับ ส่วนเนี้ย ตัวของมันเนี่ยจะคล้ายกับคนใช่ไหม ปกติเนี่ยเขาก็จะคล้ายกับอ่า คนนั่นแหละ แต่ความจริงเนี่ยเขา เขามาจากคน พอคนแปลงร่างเสร็จก็จะกลายเป็นอุลตร้าแมนแบบนี้นะครับ แต่ปกติเนี่ยอุลตร้าแมน บางเฉพาะเนี่ยจะมีหลายตัวนะ คราวนี้ มัน ก็จะแบบ มันเลยนี้นะครับ แล้วเราจะดูกันว่า ไคจูที่เรานำมาเนี่ย มีกี่ตัวบ้าง ความจริงน่าจะสิบเอ็ดตัวนะครับ สำหรับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิว การต่อสู้ระหว่าง ก็อดซิลล่ากันนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ